สวัสดีค่ะหมอลักษณ์นะคะ วันนี้เราจะมาแฉปมสำนักทรงร่างทรงเดรัจฉานวิชานะคะ มีเคสของลูกค้านะคะที่ถูกก่อกวนโดยพวกร่างทรงเนี่ยคอยที่จะโทรมาหาเนี่ยคุณตกวิบากกรรมนี่นะ ขอเงินไปสะเดาะเคราะห์ทำบุญ หนึ่งพัน บาท ร่างทรงลำบากแย่อยู่แล้วจะงูนอย่างนี้นะคะ แล้วลูกดวงอ่ะก็โทรไปถามคนนั้นทีหมอดูคนนี้ทีหนูหมอดูคนนี้ทีเขาก็บอกไอ้ร่างทรงคนเนี้ยมันไม่ใช่แล้ว มันเป็นพวกเดรัจฉานวิชาทำของคุณไสย แล้วก็มีการโบยกันไปโบยกันมานะคะ สรุปนะคะตอนนี้ก็เหมือนกับว่าร่างทรงนะสำนักทรงก็เหมือนกับว่ามาแบบท้าทายพวกตำหนักหมอดูหรือว่าคนที่คอยบอกเขาว่าไอ้ไอ้เนี่ยมันทำของใส่คุณนะถ้าคุณไปยุ่งกับมันมากก็ดึงจิตดึงใจ เขาก็ถ้าคุณไม่ให้ตังเขาเนี่ยเขาก็จะทำของใส่คุณ มันก็ไม่จบอ่ะมันก็เป็นวังวนของพวกตำหนักร่างทรงที่ใช้วิชามารเนี่ย ยิ่งเข้าไปยิ่งถลำลึกเนี่ยก็จะทำให้คุณน่ะเสียทรัพย์ต้องมีค่าครูค่าแก้ดวงให้มา หนึ่งพัน บาทนะจะต้องไปทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็แล้วแต่ที่คุณจะเชื่อไม่เชื่อนะ แล้วก็มีการแบบว่าทำกันมาเป็นขบวนการเพราะว่าไอ้พวกนี้มันขายทั้งยาเสน่ห์ยาแฝกแล้วก็ยาสั่งก็มีการลองของกันแบบทำแล้วไม่เห็นจะได้ผลเลยตำหนักคุณนู่นนี่นั่น มันมีทั้งกรรมดีและกรรมชั่วคุณไปทำชั่วใส่เขาคนที่คุณทำกะเขาอาจจะมีบุญอยู่แล้วก็ได้ในเรื่องของทานศีลภาวนายิ่งคุณไปทำกับคนที่ปฏิบัติดีนะหรือว่าคนที่แบบว่าเขาไม่ได้คิดจะเบียดเบียนใครเนี่ยเขาก็ทำมาหากินสุจริตหรือว่าคนที่ชอบสวดมนต์ภาวนารักษาศีลเนี่ย แล้วคุณจะมาโทษกันว่าทำอย่างงู้นทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่คุณเนี่ยไม่ควรที่จะเข้าไปข้องแวะโดย โดยโดยดีอยู่แล้วอะคือแบบว่าคุณไม่ถูก ไม่ถูกใจใครเนี่ยในเรื่องของแบบ เรื่องผู้หญิงผู้ชายเรื่องต้องการใครหรือว่าเรื่องของเงินทองเนี่ยพอไม่ได้ดั่งใจคุณก็ไปจ้างพวกเนี้ยทำเสน่ห์คุณใส่หรือว่าทำของให้เขาชิบหายอย่างเงี้ยพอเขาบอกว่า ไม่เห็นจะได้ผลเลยไอ้คนเนี้ยมันเสื่อมแล้วก็เที่ยวไปหาตำหนักร่างทรงหรือว่าคนอื่นอีกมันก็เลยเป็นวังวนที่แบบว่า ไม่จบอะในเรื่องของการเบียดเบียนเบียดเบียนกันไปเบียดเบียนกันมา หาหาคนที่จะไปทำร้ายศัตรูให้จงได้แต่ก็เหมือนกับว่าทำไม่สำเร็จสักทีแล้วพอก็มีการพูดกันว่าไอ้ไอ้เนี่ยมันเป็นร่างทรงปลอม ก็เลยกลายเป็นว่าพอไอ้นี่บอกว่าพอเป็นร่างทรงปลอมก็เลยต้องมาหาเรื่องร่างหาเรื่องกับตำหนักทรงหรือว่าหมอดูคนอื่นว่าไอ้คนนี้มันก็ปลอมไม่เห็นได้เรื่องได้ราวเลยก็มีการโทรมาดูดวงไม่เห็นจะดูแม่นเลยนู่นนี่นั่น ปฏิบัติธรรมยังไงวะยังขี้โมโหฉุนเฉียวเลย ปฏิบัติธรรมมันก็กิน มันก็ขี้ มันมีตา มีปากอยู่ ถ้าเกิดว่ามันมีการโต้แย้งเถียงกันน่ะ พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้บอกให้นั่งนิ่งนะ เขาก็ให้ชี้แจงนะ แต่ละคนน่ะก็อัธยาศัยไม่เหมือนกัน ฉะนั้น ไม่ใช่ว่านั่งนิ่งเป็นใบ้แล้วคือของแท้นะ อันนี้ต้องไปเปิดตำราใหม่นะคะ แล้วก็ไอ้พวกตำหนักร่างทรงหรือว่าเรื่องของการใส่ร้ายป้ายสีเนี่ย มันไม่จบ มันโผล่มาคลิปนั้น คลิปนี้ เฟซนั้น เฟซนี้ ก็วนอยู่อีหลอบเดิมคือ ตำหนักกูแน่ ถ้ามึงไม่เชื่อกูก็ มึงจะเจอดีนะ เดือนหน้ามึงอาจจะ อะไรนะ รถคว่ำตายพิการอะไรเนี่ยนะคะ มันก็เป็นอีหลอบเดิม ฉะนั้นทำมาทำกลับนะคะ มาทางไหนไปทางนั้นนะคะ กลับที่เดิมคืนสู่ความเป็นปกตินะคะ